ผู้บำบัด ทำไมหนูไม่เขียนไดอารี่เล่มใหม่ล่ะ ในไดอารี่เล่มเก่านั้นหนูเป็นเด็กหญิงที่หงุดหงิดอารมณ์เสีย ร้องไห้เพราะขาดรัก แต่ในไดอารี่เล่มใหม่นี้หนูจะเขียนให้ตัวเองเป็นหญิงสาวที่สงบและมีความสุข เพราะหนูรักตัวเองเป็น หนูไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องยืนแบมือขอจากคนอื่น เพราะหนูมีอยู่แล้ว หนูให้ตัวเองได้ หนูรักตัวเองได้ วันนี้หมออยากให้หนูตัดสินใจว่า หนูจะทำอย่างไรกับชีวิต สวัสดีค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว อาจารย์อยากจะแนะนำของขวัญที่ท่านควรจะให้กับตัวเองนะคะ คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ สร้างชีวิตใหม่ หนังสือเล่มนี้อาจารย์เขียน เกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนแปลงโลกข้างในของตัวเราเองนะคะ จริงๆเขียนในเชิงของตำราก็ว่าได้ แต่เขียนแบบง่ายมากที่ท่านผู้อ่านที่ไม่ใช่นักให้คำปรึกษาหรือไม่ใช่จิตแพทย์ ก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้กับตัวเองได้ค่ะ สร้างชีวิตใหม่ในนี้เป็นยังไงบ้าง เนื้อหามันเกี่ยวกับโลกข้างในของเรา ลองดูภาพที่ปกนะคะ ปกเป็นรูปภูเขาน้ำแข็ง ที่ลอยอยู่กลางทะเลใช่ไหมคะ ข้างบนเป็นพฤติกรรมที่เรามองเห็นได้ แต่ข้างล่าง ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของภูเขาน้ำแข็งแล้วเป็นสิ่งที่ซับซ้อนที่ยากที่จะมองเห็นด้วยตาเปล่าต้องอาศัยการ พินิจพิเคราะห์ ให้ลึกซึ้งสักหน่อยนะคะ ข้างล่างนี้ก็คือความรู้สึก ความคิด ความเชื่อมุมมอง ความคาดหวัง ความปรารถนาและตัวตนของเรา หนังสือเล่มนี้จะอธิบายว่า ภายในที่เราใช้แทนตัวตนของเราว่าภูเขาน้ำแข็งเนี่ยภายในมีอะไรบ้าง แล้วเราจะทำให้มันสงบสุขได้ยังไง เพราะปัญหาความทุกข์ ปัญหาความเศร้า ปัญหาความกังวลใจ ความเครียดของคนเราก็มาจากความปั่นป่วนของภูเขาน้ำแข็งข้างใน ความปั่นป่วนในความรู้สึก ในความคิด ในความคาดหวัง ความปรารถนาของตัวเรา และการที่ตัวเรามีตัวตนที่ไม่มั่นคงค่ะ เมื่อกี้ที่อ่านให้ฟังนี่ก็เป็นตอนหนึ่งของกรณีตัวอย่างที่อาจารย์ ทำการบำบัดแบบนี้กับคนไข้ และอาจารย์แนะนำเขาว่า ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ว สร้างชีวิตใหม่ ชีวิตก็เหมือนกับการเขียนไดอารี่นะคะ เราเคยเขียนไดอารี่ถึงความทุกข์ ถึงความผิดหวัง ถึงความรู้สึกแย่กับตนเอง ถึงประสบการณ์แย่ๆ วันนี้ถึงเวลาที่จะเขียนไดอารี่เล่มใหม่ หน้าใหม่ เขียนในแบบที่ว่าฉันต้องการจะเห็นตัวเองเปลี่ยนแปลงยังไงชีวิตใหม่ที่ฉันต้องการจะให้ตัวเองเป็นให้ได้นั้นเป็นยังไง ในหนังสือเล่มนี้จะเล่าถึงการที่เราจะจัดการกับความรู้สึก เชิงลบที่เรามีอยู่ยังไง การที่เราจะ ตระหนักรู้ถึงความคาดหวังของตัวเอง การที่เราจะตรวจสอบมุมมองความคิดความเชื่อที่เรามีเกี่ยวกับตัวเราเองและโลกรอบตัวของเรา การที่เราจะเข้าใจถึงความปรารถนาลึกๆและการที่เราจะสร้างตัวตนขึ้นใหม่ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่อาจารย์คิดว่าจะมีประโยชน์กับเราทุกคนที่อยากจะเห็นชีวิตตัวเองมีความสุขสงบขึ้นและอยากจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น จริงๆเป็นงานเขียนที่ยากมากนะคะเพราะว่า ต้องเขียนวิเคราะห์ หลายๆอย่างเพื่อจะทำให้นักบำบัดเนี่ยมีทิศทางในการดูแล ผู้มาขอการช่วยเหลือนะคะแต่อาจารย์ก็ตั้งใจว่าจะให้ทุกๆคนที่ อ่านภาษาไทยเป็นเนี่ยนะคะสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้ ลองดูนะคะให้ของขวัญกับตัวเองราคาไม่แพงแต่เป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณค่ะ